เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องตุนตุนเฟนเจ็ดแปดหนึ่งสองกันด้วยนะครับ ซึ่งในคลิปวันนี้นะครับผมเรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า
มาหาฉันหน่อยสิ ฉันพร้อมจะให้คุกกี้นายแล้วนะ
ก็ map ก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเค ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมพร้อมกันแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมกันเลยนะครับผม โอเค ผมขอเลือกอ่าระดับ normal ก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าระดับโปรผมก็ไม่แน่ใจนะฮะว่าจะรอดหรือเปล่านะฮะโอเคดังนั้นผมขออนุญาตไประดับโปรระดับ normal กันเลยนะครับผมไม่ใช่ระดับโปรนะ คือคลิปนี้ผมอยู่คนเดียวนะฮะไม่ได้อยู่กับใครเนาะโอเคขอพูดไว้ก่อนเลยคลิป map นี้มีเสียงเพลงไหมขออนุญาตเปิดนะ โอเคไม่มีนะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปกันเลย อุ้ยคุณยายเรานอนอยู่นะฮะโอเคเราก็ไปกันเลยอุ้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 ยเราจะรอดจากที่นี่กันได้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะโอเคเฮ้ยเราเผลอไต่คุกกี้เขาบอกว่า keep quiet นะฮะคุณยายกำลังนอนอยู่โอเค ซึ่งเราก็ไม่ได้ทำเสียงเราทำเผลอทำเสียงดังนะฮะเราเผลอทำคุกกี้ของคุณยายตกโอเคอ่าเราทำการไต่บันไดขึ้นไปเลยเจ๊บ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 โอเค มาเปิดเปิดท่อนี้เลยเอาเดี๋ยวติดโอเคเฮ้ยเหมือนอันนี้เป็นที่นั่งของคุณยายด้วยเนาะเฮ้ยกระโดดไปเลยกระโดดไปเลยนะฮะกระโดดตรงท่อนี้เลยนะครับผมโอเค แล้วก็ไต่มาตามไม้นี้อ่าชื้อเฟยกดปุ่มกดปุ่มกดปุ่มโอเค กดปุ่มไปนะฮะเฮ้ยข้างบนนี้มีน้องแมวด้วยนะฮะเป็นรูปภาพของน้องแมวนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปต่อเลยนะฮะอ่าทำการเดินไปทางนี้เลยนะครับผม ตอนนี้เสียงคุณยายเราอยู่ใกล้มากนะฮะเหมือนอยู่ข้างล่างนี้เลย
Pardon me.
เฮ้ยคุณยายเรานอนอยู่นะฮะตอนนี้แต่เสียงกรนค่อนข้างดังมาก เราเดินไปค่อยๆเดินไปเฮ้ยคุณยายตื่นแล้วทุกคนหนีเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราทำการหนีก่อนนะทุกคนโอ้โหเฮ้ยมีคุกกี้เฮ้ยคุณยายตดด้วยนะทุกคนโอ้โหสุดยอดเลยนะคุณยายเฮ้ยข้างหน้ามีปุ่มโอเคทำการกดปุ่มก่อนกดโอเค ข้างหน้าประตูได้ทำการเปิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเดินไปเลยนะฮะโอ้โหคุณยายกินสงสัยกินคุกกี้มากโอ้โหคุณยายโกรธหนักมากแล้วทุกคนหลังจากที่เราได้ทำการเดินผ่านมานะคุณยายโมโหเรามากเลยนะฮะโอ้โหคุณยายเป็นไรมาครับเนี่ยโอเคเราไปกันต่อเลยดีกว่านะฮะมีคุกกี้มีนมด้วยเนาะเป็นคุกกี้น่าจะเป็นคุกกี้ช็อกโกแลตนะฮะคุกกี้ชิปช็อกโกแลตนะฮะใครชอบกินคุกกี้ว่าไงก็ลองคอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมเฮ้ยอันนี้เป็นลมลอยโอเคลมลอยเฮ้ยข้างบนเป็นเลเซอร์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 โอ้โหเรียบร้อยโดดเลเซอร์ช็อตนะฮะเอ้ยขึ้นไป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 ขึ้นอืมโดนอีกแล้วโอ้โหเอาใหม่หนึ่งสองสามขึ้นไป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 โอเครอดขึ้นไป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 โอเครอดนะฮะเฮ้ยอันนี้อันนี้จะรอดไหมจะรอดไหมอุ้ยไม่รอดนะเอาใหม่เอาใหม่โอเคขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยอ่าเออเออตรงนี้ตรงนี้ช่องนี้ช่องนี้อ่า ไปทางนี้เลยทางนี้นะฮะผมโอเคเอ้ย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 อืมเหมือนผมจะเร่ง speed ไปนิดนึงนะฮะเอาใหม่หนึ่งสองสามโอเค เฮ้ยโอเครอดอยู่รอดอยู่โอเคไปทางนี้ เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเค เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยพุ่งพุ่งพุ่งโอเคเรียบร้อยรอดแล้วนะครับผมวู้ฮู้รอดแล้วรอดสักทีนะครับผม หลังจากที่ไม่ได้รอดมาหลายรอบนะฮะนะครับผมโอ้โห เฮ้ยตรงนี้เป็น ลาวาเหรอครับเนี่ยเฮ้ยลมลอยลมลอยไม่ใช่ลมลอยมันคือควันนะฮะ เราต้องพุ่งไปข้างหน้าเออแต่โดนลาวาเผานะฮะเอาใหม่ฟื้บขึ้นไปขึ้นไปโอ้ลงอีกแล้วโอ้โหสุดยอดเลยหนึ่งสองสามลงไปฟืบฟืบฟืบโอเคเรียบร้อยแล้วนะฮะผมโอเคกระโดดมาตรงต่อมานะฮะกระโดดมาตรงนี้เลยนะฮะผมกระโดดมาตรงไม้นะฮะทุกคนตอนนี้ แล้วก็ทำการไต่มาตรงนี้นะฮะอ่าเปิดเปิดเปิดท่อแอร์นะฮะตอนนี้โอเคแล้วก็ทำการเลี้ยวมานะฮะลงไปนะฮะเฮ้ยตรงนี้เป็นอ่าที่เหมือนเป็นที่เย็บเขาเรียกว่าอะไรนะที่เย็บสำหรับคนเครื่องเย็บผ้านะฮะสำหรับคนแก่ๆทุกคนเลยเนาะโอเคหุย เฮ้ยที่เย็บพรมเราลงมาแล้วนะฮะผมลงมาอย่างไวเลยลงมาอย่างไวเลยเร็วๆโอ้ยเกือบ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 ไปเร็ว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 เฮ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาอย่างไวเลยนะทุกคนตอนนี้โอเคตามมาตามมาตามมาตามไปตามไปนะครับผมตามไปเฮ้ยโอเคเรียบร้อยว้าเกือบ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  ทำการกระโดดไปเลยนะฮะอ่าชึบชึบนะฮะ แล้วก็ทำการเดินมาอ๋อนี่ก็เป็นปุ่มนะฮะตรงนี้ ล่วงลงไปเลยเรียบร้อยเพื่อ มาแข่งกับเพี้ยนหน่อยสิฉันเหงาเนี่ยเดี๋ยวเรามาแข่งรถกับคุณยายเอ้ยมันมีเสียงเพลงมันมีเสียงเพลง อุ้ยคุณยายไปก่อนเฮ้ยเดี๋ยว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 ตั้งหลักไม่ทันนะทุกคนเดี๋ยวเอาใหม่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 สักครู่หนึ่งอ่าคุณยายนะฮะจะท้าเราแข่งรถก็ไม่ได้นะฮะเห็นไหมเอ่ยแล้วรุ่นนั้นมีรูปแมวด้วยนะฮะสามสองหนึ่งไป ไป คุณยายคุณยายอย่าเพิ่งไปคุณยาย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 เราซิ่งก่อนเราซิ่งก่อนนะทุกคนตอนนี้โอเคเราเราต้องค่อยๆรีบรีบรีบทำการขับไปเรื่อยๆเลยนะครับผมโอเค พุ่งไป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 โอเค พุ่งไปอีกพุ่งไปอีกเร่ง speed boost เยสโอเค มาตรงนี้เราตรงนี้คุณยายก็ไล่ขับตามมาข้างหลังเลยนะครับผมตรงนี้โอเคว้าตกโอ้โหไม่น่าหันมาคุณยายเลยนะฮะเอาใหม่เอาใหม่ เหมือนผมร่วงนะฮะโอเคลุก็ร่วงจริงก็แหละฮะหนึ่งสองสามสามสองหนึ่งไป แม่แม่ โอเคเดี๋ยวเราไปทางนี้กันต่อนะครับผมโอเคชึบโอเคฟืบฟืบอ่าเหยียบคันเร่งตรงนี้นิดนึง speed ละ speed boost ไปเลยสิครับตอนนี้อ่าเหยียบคันเร่งไปนะฮะตอนนี้ชึบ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 โอเคตึ๊ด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 โอเคตอนนี้ทำการค่อยๆลงมาเรื่อยๆเลยนะครับผมโอเค speed ไปเลยชึบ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 อืมจึ๊บจึ๊บเรียบร้อยคุณยายนั่งคุณยายนิ่งเลยครับคุณยายหายไปแล้วนะครับผมโอเคเรามาทำการกระโดดตรงนี้กันต่อนะครับผมโอเคชึบอ่าเปิดประตูเลยนะฮะโอ้คุกกี้ร่วงลงมาเต็มเลยนะฮะอันนี้สไลด์ไปเลยฟึบปุ๊บโอเคเฮ้ยเกาะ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 ไม่ได้นะครับผมโอเคขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยนะฮะตอนนี้เราอยู่ stage ที่สิบสามแล้วนะครับผมโอเคชึบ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 อ่าอันนี้เป็นฟรีคุกกี้นะฮะซึ่งถ้ามองไปข้างล่างก็จะคือชึบชึบหนามอุ้ยหนามมีหนามอยู่อยู่ด้วยนะฮะเราจะไม่ลงไปหาหนามเด็ดขาดนะฮะผมโอเคทำการให้ลมเป่าไปเลยอันนี้ชื่อวิ่ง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 เอ้ยขึ้นขึ้นลงบันไดเราขึ้นนะฮะตอนนี้โอเคชึบชึบกระโดดไปกระโดดไปโอเคเรียบร้อยเอ้ยกระโดดกระโดดกระโดดโอเคเรียบร้อยอ่าชึบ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 อ่าชึบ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 ฟึบฟึบฟึบโอเคเดินต่อมาเลยโอเคนะฮะแล้วก็เดินค่อยๆไต่ท่อมาเรื่อยๆเลยนะครับผมโอเคชึบทำการเปิดประตูนะฮะแล้วก็ look up เขาบอกให้มาข้างบนอ๋อนี่ไงมันจะเป็นลมนะฮะเราก็ต้องทำการ spacebar ขึ้นไปนะฮะ spacebar ขึ้นไปอีกไอ้เฉิบเออตึ๊ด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 ขึ้นไปจืบชืบชืบขึ้นไปอีกแหมอย่างเท่เลยเฮ้ยอันนี้คุณยายใน message นะฮะเปิดเสียงเพลงเราเปิดเสียงกันนะฮะลืมเปิดเสียงเมื่อกี้หลังจากที่รถแข่งกับคุณยายเสร็จผมก็ลืมเปิดเสียงนะฮะทุกคนโอเคนะฮะต้องขออภัยด้วยนะฮะโอเคเราเดินไปเลยคุณยายมายังคุณยายจะตื่นไหมคุณยายมาแล้วคุณยายรู้สึกตัวแล้วนะฮะตอนนี้เอ้ยไปทางนี้ไปทางนี้แต่เขาวงกตที่แท้จริงนะฮะเราสามารถอย่างนี้ได้นะฮะผม <laughs> เราสามารถปรับมุมกล้องได้เฮ้ยข้างหน้ามีประตูอยู่เห็นปะเอ่ยข้างหน้ามีประตูอยู่นะฮะเราสามารถโกงได้นะฮะซึ่งเขาวงกตก็ไม่ค่อยก็ค่อนข้างที่จะค่อยยากอะไรมากนะฮะโอเคเรียกโอ้ยพระเฉียดไปนิดเดียวเองครับทุกคนโหเกิดใหม่อ่าโอเคพร้อมหนึ่งสองสามตึม <laughs> โดนถีบด้วยเหรอครับทุกคนหนึ่งสองสามไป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 ทางนี้ทางนี้เฮ้ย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 ผมจะโดนคุณยายผมจะโดนคุณยายผมจะโดนคุณยายแล้วทุกคน เฮ้ยหลานมานี่หายายฉันหน่อยหายายหน่อยเร็ว เฮ้ยเราตามคนแค้มาเนี่ยนี่คือคนแค้แน่เลยครับทุกคนโอเคฟึ่มเรียบร้อยเรียบร้อยคุณยายคุณยายหน้าแดงอีกแล้วนะทุกคนควันออกหูด้วยสุดยอดเลยเฮ้ยตรงนี้ผมชอบนะ feel มันดีดีนะทุกคนนะตรงนี้อ่าเราเดินไปต่อเลยเชิฟกระโดดกระโดด กระโดดเลยกระโดดชึบอ่า แล้วก็ทำการเดินต่อมาต่อมาต่อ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 เฮ้ยตรงนี้เป็นท่อนไม้เฮ้ยท่อนไม้น้ำนะฮะซึ่งมันจะค่อยๆอ่าไหลมาเรื่อยๆเลยนะครับผมโอเค เฮ้ยข้างหน้าอย่าบอกนะว่าเราจะต้องทำการสู้กับคุณยายเฮ้ยคือแค่เกมนี้นะฮะต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ามันคล้ายๆ map เอ Escape คุณยายที่เป็นคุกกี้นั่นด้วยนะฮะผมเกมมันคล้ายๆเลย โอ้ มีเสียงเพลงนะฮะ
เฮ้ยหลานมานี่หน่อยแม่ยายหน่อยสิมาหายายหน่อยยายจะเที่ยวจะใช้กินคุกกี้นะยายมาหายายหน่อยมาหายายหน่อยมาหายายหน่อย มาหายายหน่อยสิหลานรัก ยายไม่ได้ทำอะไรหลานเลยนะเออยายมาแล้วยายมายายมา
นะครับผมโอเคโอ้โอ้โห
ยายจัดการหนูได้แล้วนะนี่มา
คือ map นี้ค่อนข้างที่จะคล้ายกับยายที่เป็นอ่า map ที่เราเคยเล่นไปนะฮะว่ามันเป็น map นูนเนาะคือ map ที่ชื่อว่า Escape อะไร Evil Granny ที่เป็นแบบว่าที่เป็นคุณยายที่เป็นคุกกี้นะฮะมันน่าจะเป็น map คล้ายๆจาก map นู้นเลยเนาะโอเคชึบซึ่งผมยังไม่ได้เคยถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูนะใครอยากเห็นก็ลองคอมเมนต์บอกผมได้นะฮะโอเคชึบชึบชึบอ่าเฮ้ยยายมีหลอดเลือดด้วยเหรอเนี่ยเฮ้ยแต่ยิงแต่ละตัวของยายก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ยากเลยก็ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยเอ้ย
แม่มาหาฉันหน่อยสิ คนเขาเนาะวันนี้นะแม่มาหายายหน่อยสิยายเหงา
เอ้ยพวกเราจัดการมันเด็กมันดื้อนะ เออเด็กมันมาเอาคุณเอาคุกกี้ของเราไป จัดการมันเฮ้ยเกือบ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 เฮ้ยเออตกใจหมดเลยนะตะกี้มาข้างหลังก็ไม่บอกนะครับผมโอ้ย เออเกือบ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 โอเค โอ้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้อ่าซิ่งไปเลยชืฟอ่าต่อมานะฮะขับรถก็ไปจุดเส้นชัยกันเลยนะฮะก็เป็นอันสิ้นสุดแล้วนะฮะ map สงสัยคงมีแค่ยี่สิบสาม stage แน่เลยนะครับผม โอเค ทำการขับรถขึ้นไปเลยนะฮะโอเลี้ยวนี่เลี้ยวนี่อ่าวูเส้นชัยอยู่สูงเหมือนกันนะเนี่ยแบบนี้เนี่ยโอเคแล้วค่อยๆเดินขับไปเรื่อยๆเลยนะฮะตอนนี้ ชืบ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 เจอ เรียบร้อยผ่านแล้วนะฮะผมอ่ามาแล้วอู้วิ่งอย่างไวโอ้จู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  โอเค โอเคนะครับผมก็อ่าเดี๋ยวโอเคนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมเกมนี้เราบอกแบบนี้ก็ขอฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกๆคน